สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูอิมในรายวิชาคณิตศาสตร์ และเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ เศษส่วนนั่นเอง ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกันก่อนนะคะว่าเศษส่วนจริงๆแล้วมีความหมายว่าอย่างไร เศษส่วนคือการแบ่งของหนึ่งชิ้นออกเป็นส่วนเท่าๆกันแล้วนำมาบางส่วนหรือทั้งหมด เช่น พิซซ่าถาดนี้แบ่งออกเป็นหกชิ้น ให้น้องไปหนึ่งชิ้น ตอนนี้เราเหลือพิซซ่ากี่ชิ้นคะ ถูกต้องค่ะ เราเหลือพิซซ่าห้าชิ้นจากทั้งหมดหกชิ้น เราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ดังนี้ค่ะ เศษส่วนนะคะ เศษคือสิ่งที่เราสนใจ ส่วนคือสิ่งของทั้งหมดที่เราแบ่งนะคะ โดยเศษจะอยู่ด้านบนและส่วนจะอยู่ด้านล่างค่ะ อ่านว่า เศษห้าส่วนหกค่ะ ประเภทของเศษส่วนนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีกี่ประเภทอะไรบ้าง เศษส่วนแท้คือเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วนค่ะ เช่น เศษหนึ่งส่วนหก เศษแปดส่วนสิบ เศษเจ็ดสิบสามส่วนแปดสิบห้า เศษสิบเจ็ดส่วนสามสิบสาม สังเกตสิคะว่าตัวเศษจะมีค่าน้อยกว่าตัวส่วนค่ะ ประเภทต่อมานะคะ เศษส่วนเกิน คือเศษส่วนที่มีตัวเศษมากกว่าตัวส่วน เช่น เศษห้าส่วนสาม เศษสองส่วนหนึ่ง เศษสิบเจ็ดส่วนสิบ เศษสามสิบแปดส่วนสิบเจ็ด เช่นกันนะคะ ตัวเศษจะมีค่ามากกว่าตัวส่วนค่ะ ประเภทต่อมาค่ะ จำนวนคละ ประกอบไปด้วยจำนวนเต็มและเศษส่วนแท้ค่ะ เช่น สาม เศษหนึ่งส่วนสอง สิบสอง เศษห้าส่วนหก เจ็ด เศษหนึ่งส่วนแปดค่ะ เศษส่วนที่เท่ากัน คุณครูมีแก้วน้ำอยู่สองใบ ซึ่งแก้วน้ำทั้งสองใบมีขนาดเท่ากันนะคะ จากนั้นคุณครูจะเทน้ำส้มลงไปในแก้วทั้งสองใบแบบนี้ค่ะ แก้วน้ำใบแรกคุณครูจะแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันแบบนี้ แก้วน้ำใบแรกจะมีน้ำส้มอยู่หนึ่งส่วนจากทั้งหมดสองส่วน เราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้แบบนี้นะคะ อ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสอง แก้วน้ำใบที่สอง คุณครูแบ่งออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกันแบบนี้ค่ะ เด็กๆช่วยกันนับดูสิคะว่าแก้วน้ำใบที่สองมีน้ำส้มอยู่กี่ส่วน ใช่แล้วค่ะ แก้วน้ำใบที่สองมีน้ำส้มอยู่สี่ส่วนจากทั้งหมดแปดส่วน เราสามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ดังนี้ อ่านว่าเศษสี่ส่วนแปด เด็กๆลองสังเกตน้ำส้มในแก้วทั้งสองใบสิคะ ว่ามีลักษณะอย่างไร ใช่แล้วค่ะ แก้วน้ำใบที่หนึ่งและแก้วน้ำใบที่สองมีปริมาณน้ำส้มภายในแก้วเท่ากัน ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสองจึงมีค่าเท่ากับเศษสี่ส่วนแปด เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเศษส่วนจะมีค่าเท่ากันได้อย่างไร เราสามารถใช้การคูณ และการหารเข้ามาช่วยได้ค่ะ เศษหนึ่งส่วนสอง และเศษสี่ส่วนแปด สิ่งที่เราต้องสนใจคือตัวส่วนนะคะ โดยที่เศษหนึ่งส่วนสองตัวส่วนคือเลขสอง และเศษสี่ส่วนแปดตัวส่วนคือเลขแปด ไปดูวิธีการคูณนะคะ สอง คูณกับเลขใดถึงมีค่าเท่ากับแปดคะ ใช่แล้วค่ะ คูณด้วยสี่ เมื่อตัวส่วนคูณด้วยสี่ ตัวเศษก็ต้องคูณด้วยสี่เช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นหาผลลัพธ์ของเศษส่วนได้เลยค่ะ หนึ่งคูณสี่มีค่าเท่ากับสี่ สองคูณสี่มีค่าเท่ากับแปดนะคะ ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับเศษสี่ส่วนแปดค่ะ ต่อไปไปดูวิธีการหารนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ สิ่งที่เราต้องสนใจคือตัวส่วน เศษสี่ส่วนแปดตัวส่วนคือแปด เศษหนึ่งส่วนสองตัวส่วนคือสอง เราจะทำให้แปดกลายเป็นเลขสองโดยวิธีการหารนะคะ แปด หารกับเลขใดถึงมีค่าเท่ากับสอง ถูกต้องค่ะ หารด้วยสี่ เมื่อตัวส่วนหารด้วยสี่ ตัวเศษก็ต้องหารด้วยสี่เช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นหาผลลัพธ์ของเศษส่วนเลยค่ะ ดังนั้นเศษสี่ส่วนแปดจึงมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง เราสามารถใช้วิธีการคูณและวิธีการหารเข้ามาทำให้เศษส่วนมีค่าเท่ากันได้ เด็กๆสามารถเลือกทำได้ตามความถนัดของตัวเองเลยค่ะ การเปรียบเทียบเศษส่วน เศษสามส่วนแปด กับ เศษหนึ่งส่วนสอง เศษสามส่วนแปด เราสามารถวาดรูปออกมาได้แบบนี้นะคะ สามส่วนจากทั้งหมดแปดส่วน เศษหนึ่งส่วนสอง เราวาดรูปออกมาได้แบบนี้ หนึ่งส่วนจากทั้งหมดสองส่วน การเปรียบเทียบเศษส่วนจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน เศษสามส่วนแปด ตัวส่วนคือแปด เศษหนึ่งส่วนสอง ตัวส่วนคือสอง เราจะทำให้ส่วนสองกลายเป็นส่วนแปดก่อนนะคะ ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสองมีค่าเท่ากับเศษสี่ส่วนแปด เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราจึงนำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันค่ะ เศษสามส่วนแปด ตัวเศษคือสาม เศษสี่ส่วนแปด ตัวเศษคือสี่ สามน้อยกว่าสี่ ดังนั้นเศษสามส่วนแปดจึงมีค่าน้อยกว่าเศษสี่ส่วนแปด แต่เศษสี่ส่วนแปดร่างเดิมของเขาคือเศษหนึ่งส่วนสอง ทำให้เศษสามส่วนแปดมีค่าน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง การเปรียบเทียบเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน แล้วจึงเปรียบเทียบตัวเศษนะคะ เรามาดูวิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนกันค่ะ เศษสามส่วนแปดกับเศษหนึ่งส่วนสอง การเปรียบเทียบเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ เศษสามส่วนแปด ตัวส่วนคือแปด เศษหนึ่งส่วนสอง ตัวส่วนคือสอง เราสามารถทำส่วนสองให้กลายเป็นส่วนแปดได้โดยใช้การคูณนะคะ สอง คูณกับอะไรถึงมีค่าเท่ากับแปด ใช่แล้วค่ะ สอง คูณกับสี่ เมื่อตัวส่วนคูณสี่ ตัวเศษก็ต้องคูณสี่ เช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นหาผลลัพธ์ของเศษส่วนเลยค่ะ หนึ่งคูณสี่มีค่าเท่ากับ ใช่แล้วค่ะ สี่นั่นเอง สองคูณสี่มีค่าเท่ากับ แปด ดังนั้นเศษหนึ่งส่วนสองจึงมีค่าเท่ากับเศษสี่ส่วนแปด เมื่อเราทำส่วนให้เท่ากันแล้ว เราจึงนำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันค่ะ เศษสามส่วนแปด ตัวเศษคือสาม เศษสี่ส่วนแปด ตัวเศษคือสี่ สามน้อยกว่าสี่ ดังนั้นเศษสามส่วนแปดน้อยกว่าเศษสี่ส่วนแปด เศษสี่ส่วนแปดมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ทำให้ เศษสามส่วนแปด การเปรียบเทียบเศษส่วน เศษสามส่วนสี่กับเศษห้าส่วนเจ็ด การเปรียบเทียบเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ เศษสามส่วนสี่ตัวส่วนคือสี่ เศษห้าส่วนเจ็ด ตัวส่วนคือเจ็ด ในกรณีที่เราไม่สามารถทำตัวส่วนให้เท่ากันได้ เช่น เราไม่สามารถทำสี่ให้เท่ากับเจ็ดได้ เราจะใช้วิธีการคูณสลับเข้ามาช่วยนะคะ นั่นคือนำสี่ไปคูณกับเจ็ด และเจ็ดไปคูณกับสี่ได้เลยค่ะ เศษสามส่วนสี่กับเศษห้าส่วนเจ็ด นำสี่ไปคูณกับเจ็ด เมื่อตัวส่วนคูณเจ็ด ตัวเศษก็ต้องคูณกับเจ็ดเช่นเดียวกันนะคะ และนำเจ็ดไปคูณกับสี่ เมื่อตัวส่วนคูณสี่ ตัวเศษก็ต้องคูณด้วยสี่เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นหาผลลัพธ์ของเศษส่วนเลยค่ะ สามคูณเจ็ดมีค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สี่คูณเจ็ดมีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด ค่ะ ดังนั้นเศษสามส่วนสี่จึงมีค่าเท่ากับเศษยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบแปด มาหาคำตอบของเศษส่วนอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ห้าคูณสี่มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เจ็ดคูณสี่มีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด นะคะ เมื่อเราทำตัวส่วนให้เท่ากันแล้ว นำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันได้เลยค่ะ ยี่สิบเอ็ด มีค่ามากกว่า ยี่สิบ ดังนั้นเศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบแปด มากกว่าเศษ ยี่สิบ ส่วน ยี่สิบแปด เศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วน ยี่สิบแปด เท่ากับเศษสามส่วนสี่ เศษ ยี่สิบ ส่วน ยี่สิบแปด มีค่าเท่ากับ เศษห้าส่วนเจ็ด ดังนั้นเศษสามส่วนสี่มีค่ามากกว่าเศษห้าส่วนเจ็ดนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนคละ สาม เศษเจ็ดส่วนแปด หนึ่ง เศษสิบสามส่วนสิบแปด จำนวนคละประกอบไปด้วยจำนวนเต็มและเศษส่วน จำนวนเต็มคือตัวเลขที่อยู่ด้านหน้า กรณีนี้ให้เราเปรียบเทียบตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าเศษส่วนก่อนนะคะ สาม กับ หนึ่ง สาม มีค่ามากกว่า หนึ่ง ดังนั้น สาม เศษเจ็ดส่วนแปด มีค่ามากกว่า หนึ่ง เศษสิบสามส่วนสิบแปด ค่ะ สิบสี่ เศษหนึ่งส่วนสาม ยี่สิบสี่ เศษห้าส่วนหก สิบสี่ ทำไมกว่า ยี่สิบสี่ คะ ใช่แล้วค่ะ สิบสี่ มีค่าน้อยกว่า ยี่สิบสี่ ดังนั้น สิบสี่ เศษหนึ่งส่วนสาม น้อยกว่า ยี่สิบสี่ เศษห้าส่วนหก ค่ะ สิบสอง เศษเก้าสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อย หนึ่ง เศษเก้าร้อยเก้าสิบเก้าส่วนหนึ่งพัน สิบสอง ทำไมกว่าหนึ่งคะ ใช่แล้วค่ะ สิบสอง มากกว่าหนึ่ง ดังนั้น สิบสอง เศษเก้าสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อย มากกว่า หนึ่ง เศษ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าส่วนหนึ่งพัน ค่ะ อีกข้อนะคะ เก้า เศษหกส่วนสิบเจ็ด สิบเอ็ด เศษสิบเอ็ดส่วนสิบแปด ข้อนี้ควรตอบมากกว่าหรือน้อยกว่า ถูกต้องค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนคละ เราเปรียบเทียบตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าของเศษส่วนก่อนนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนคละ หนึ่ง เศษเจ็ดส่วนแปด หนึ่ง เศษห้าส่วนเจ็ด กรณีที่จำนวนเต็มมีค่าเท่ากัน ให้นำเศษส่วนมาเปรียบเทียบกันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันค่ะ กรณีนี้เราไม่สามารถทำส่วนแปดให้มีค่าเท่ากับส่วนเจ็ดได้ ให้นำตัวส่วนมาคูณสลับกันได้เลยนะคะ นำส่วนแปดไปคูณกับส่วนเจ็ด และส่วนเจ็ดไปคูณกับส่วนแปดได้เลยค่ะ เมื่อตัวส่วนคูณเจ็ด ตัวเศษก็ต้องคูณด้วยเจ็ดเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อตัวส่วนคูณแปด ตัวเศษก็ต้องคูณด้วยแปดเช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นหาคำตอบของเศษส่วนเลยค่ะ เศษเจ็ดส่วนแปดมีค่าเท่ากับเศษสี่สิบเก้าส่วนห้าสิบหก เศษห้าส่วนเจ็ดมีค่าเท่ากับ เศษสี่สิบส่วนห้าสิบหก เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว นำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันเลยค่ะ สี่สิบเก้า มีค่ามากกว่า สี่สิบ ดังนั้น เศษสี่สิบเก้าส่วนห้าสิบหก มีค่ามากกว่า สี่สิบส่วนห้าสิบหก นะคะ ทำให้ หนึ่ง เศษเจ็ดส่วนแปด มีค่ามากกว่า หนึ่ง เศษห้าส่วนเจ็ด ค่ะ เปรียบเทียบเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ ไปดูแบบฝึกหัดกันเลย หน้าที่หนึ่งค่ะ เด็กๆสามารถเขียนวิธีทำลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ เติมเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง เศษสามส่วนห้า เศษหนึ่งส่วนหก กรณีนี้เราสามารถทำเศษส่วนให้เท่ากันได้ไหมคะ ใช่ค่ะ กรณีนี้เราไม่สามารถทำส่วนห้าให้กลายเป็นส่วนหกได้ ดังนั้นให้นำตัวส่วนมาคูณสลับกันได้เลยค่ะ นำส่วนห้าไปคูณกับส่วนหก และส่วนหกไปคูณกับส่วนห้าได้เลยค่ะ เมื่อตัวส่วนคูณด้วยหกแล้ว ตัวเศษก็ต้องคูณด้วยหกเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อตัวส่วนคูณด้วยห้า ตัวเศษก็ต้องคูณด้วยห้าเช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นหาคำตอบของเศษส่วนแต่ละฝั่งเลยค่ะ เศษสามส่วนห้า เท่ากับ เศษสิบแปดส่วนสามสิบ เศษหนึ่งส่วนหก เท่ากับเศษห้าส่วนสามสิบ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว ให้นำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันได้เลยนะคะ สิบแปด ทำไมกว่าห้าคะ ใช่แล้วค่ะ สิบแปด มากกว่าห้า ดังนั้น สิบแปดส่วนสามสิบ มีค่ามากกว่าเศษห้าส่วนสามสิบค่ะ ข้อสอง เศษห้าส่วนแปด เศษสิบส่วนสิบหก ทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ เราสามารถทำส่วนแปด ให้กลายเป็นส่วนสิบหกได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เราสามารถทำส่วนแปด ให้กลายเป็นส่วนสิบหกได้ โดยการคูณกับอะไรเอ่ย คูณกับสองนั่นเอง เมื่อส่วนคูณสอง เศษก็ต้องคูณด้วยสองเช่นเดียวกันค่ะ หาผลลัพธ์ของเศษส่วนเลย ห้าส่วนแปด เท่ากับ สิบส่วนสิบหก เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว เปรียบเทียบเศษส่วนเลยค่ะ สิบกับสิบ มันทำไมกันคะ ใช่แล้วค่ะ สิบ มีค่าเท่ากับสิบ ดังนั้นข้อสอง จึงมีค่าเท่ากันค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลย ข้อที่สิบสอง สาม เศษห้าส่วนยี่สิบสาม สอง เศษสามสิบเอ็ดส่วนสี่สิบสอง ข้อนี้เป็นการเปรียบเทียบจำนวนคะ การเปรียบเทียบจำนวนคะ เราต้องเปรียบเทียบจำนวนเต็ม หรือตัวเลขที่อยู่ด้านหน้าเศษส่วนก่อนนะคะ สาม ทำไมกว่าสองคะ ใช่แล้วค่ะ สาม มีค่ามากกว่าสอง ดังนั้น สาม เศษห้าส่วนยี่สิบสาม มีค่ามากกว่า สอง เศษสามสิบเอ็ดส่วนสี่สิบสองค่ะ ข้อที่สิบสาม สี่ เศษสามส่วนแปด สี่ เศษหนึ่งส่วนเก้า เปรียบเทียบจำนวนเต็มก่อนนะคะ ข้อนี้จำนวนเต็มเท่ากัน ให้เราเปรียบเทียบเศษส่วนเลยค่ะ การเปรียบเทียบเศษส่วนต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ข้อนี้สามารถทำส่วนแปดให้กลายเป็นส่วนเก้าได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เราไม่สามารถทำส่วนแปดให้กลายเป็นส่วนเก้าได้ ดังนั้นให้นำตัวส่วนมาคูณสลับกันได้เลยค่ะ นำส่วนแปดคูณกับส่วนเก้า และนำส่วนเก้าไปคูณกับส่วนแปดได้เลยค่ะ เมื่อตัวส่วนคูณด้วยเก้า ตัวเศษก็ต้องคูณด้วยเก้าเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อตัวส่วนคูณด้วย แปด ตัวเศษก็ต้องคูณด้วย แปด เช่นเดียวกันนะคะ จากนั้นหาผลลัพธ์ของเศษส่วนเลยค่ะ เศษสามส่วนแปดมีค่าเท่ากับ เศษยี่สิบเจ็ดส่วนเจ็ดสิบสอง เศษหนึ่งส่วนเก้ามีค่าเท่ากับ เศษแปดส่วนเจ็ดสิบสอง เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว ให้นำตัวเศษมาเปรียบเทียบกันได้เลยค่ะ ยี่สิบเจ็ด ทำไมกว่าแปดคะ ใช่แล้วค่ะ ยี่สิบเจ็ด มากกว่าแปด ดังนั้น สี่เศษสามส่วนแปด มีค่ามากกว่า สี่เศษหนึ่งส่วนเก้าค่ะ เด็กๆ อย่าลืมทำข้อที่เหลือนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้เศษส่วนและการเปรียบเทียบเศษส่วน หวังว่าเด็กๆจะนำความรู้ไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดกันนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะคะ